ตอนนี้ใช้ เอ อี ดี ไหม ตอนนี้ใช้ เอ อี ดี อยู่เปล่า
จบงานมีมั้ย ไอดีไม่ไม่ไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ ก็ลืมไปเลย
หมดสหมดสติเหรอตอนเนี้ย
ปกติ
คือไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าพอที่กู้ภัย
อืม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เขามาถึง ก็คือเริ่มปั๊มหัวใจเลยแต่ก่อนหน้านี้ เราไม่ได้ปั๊มหัวใจก่อนที่เขาจะมาถูกไหมคะ
ตามไปนานหรือยัง ได้
เราปั๊มอยู่ใช่ไหมปั๊มอยู่ใช่ไหมอ่า
นานอยู่นะ ได้สักพักหนึ่งแล้ว
อ่าโอเคโอเคแต่ว่าแต่ว่าถูกแล้วค่ะที่ปั๊มหัวใจแต่คราวนี้อย่างที่บอกไปเอาตรงๆเลยคือ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เขาอ่ะเสียชีวิตก่อนที่เราจะมาถึงแล้ว อ่ามันไม่ตอบสนอง แล้วต่อให้เราให้ยาไปหรือว่าปั๊มหัวใจไปอะค่ะมันก็
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
มันก็ยากที่จะกลับมา อืมอันนี้อันนี้อันนี้ ก็พูดกับพี่ตรงๆเลยนะคะ แล้วโรคประจำตัวของเขาอ่ะมันก็มันก็เป็นไปได้ค่ะที่ที่จะทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นได้อะค่ะอืม
หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ก็ ญาติมีใครบ้างคะ อ๋อ ที่เป็นลูกใช่ไหมคะ อ๋อภรรยาคนไข้ โอเคคราวนี้ เราปั๊มหัวใจอยู่ก็ต้องให้ญาติเป็นคนตัดสินใจอะค่ะว่า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ว่าแบบว่าจะปล่อยแกไป ไหมอะค่ะ อืม เพราะถ้าสมมุติว่าปล่อยก็เราก็จะหยุดการการปั๊มหัวใจอะค่ะ เพราะแกก็อ่าใช่ใช่ค่ะพี่แล้วแกก็เจ็บไปหมดด้วยพี่
ทุกวันปวดแผลทุกวัน
แกเป็นอะไรอะคะ
หัวใจแล้วมันเป็นแผลที่เท้าแผลที่
เส้นเลือดมันเลี้ยงไม่พอไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
กำลังวิเคราะห์ถอยห่าง
ไอตัวสิ่งนั้นทำให้เขาอ่ะ ยาแก้ปวดขั้นรุนแรง
มันยังมีไปได้แล้วพวก ทีเนี้ยมันเหมือนเส้นเลือดปกติมันจะมีหล่อเลี้ยงหัวใจแต่ของแกอ่ะมัน
ไม่แนะนำให้ช็อก
อุดตันมันเลยไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ทำให้หัวใจแกมันไม่เต้น
เริ่มทำซี พี
มีผ้าก๊อซไหม
อืม โอเคเนาะงั้นหนูหยุดหนูหยุดนะคะโอเค
พี่โชติดูผ้าก๊อซในกระเป๋าเลย
ก็ หนูขอบัตรประชาชนหน่อยแล้วก็เดี๋ยวโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช่ไหมคะ
ให้ เดี๋ยวให้ทางนี้จัดการเลยครับผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เขาช่วยจัดการให้นะคะงั้นหนูขอบัตรประชาชนหน่อย
ไป
ได้ได้ได้
ฟองขึ้นเลย
ขายบัตรด้วยอ่ะ
เออ
รู้ไม่ได้เหรอ
รู้ได้
เนี่ยค่ะพอพอพอปั๊มแกไปถ้านานกว่านี้แกก็ เลือดหรืออะไรข้างในก็จะไม่ค่อย ใช่ใช่ โอเคเสียใจด้วยนะคะ
มันนี่เราต้องชันสูตร
อ่าเขาเสียชีวิตตอนเรามาถึงใช่ไหม
เอ่อ
เขาเสียชีวิตตอนเรามาถึง
ถ้าสมมุติว่า ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวลองปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ว่าถ้าพี่มีประกันหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับต้องการชันสูตร
เดี๋ยวเบิกอ่ะมาเลยนะ เบิกเลย
ก็
เดี๋ยวเบิกเลยนะ เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไปเจอที่รถก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเลยนะคะ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ลองลองปรึกษาตำรวจก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าบางทีพวก
เราต้องเจอทุกงานทุกงานนะ
อันเนี้ยมัน มันมันมันทำไม่ได้แต่ว่าลองดูก่อนว่า อ๋อ
ไม่เราต้องเป็นรถ
โรงพยาบาลอะไร
ครับ
ไปวนหาอยู่ซอยเก้าห้าสองรอบ
ระวังหัวระวังหัว
ระวังกล้องครับระวังกล้อง
ไม่เจอ โทรหาจะได้รู้ว่าอยู่ซอยเก้าห้าทับหนึ่ง
เข้าทางนู้นเพราะเมื่อกี้พี่มาทางหลังใช่ไหมน่ะ
ใช่ไม่มาข้างสุขุมวิทนี่แหละมาหน้าสุขุมวิทแต่เข้าเก้าห้า
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณครับท่านโท
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้ทำรถติดเลยเหรอ เมื่อกี้ทำข้างหลังนะรถติดเหรอ
ไม่รู้กันยังไม่ได้ไปเลย
งานนี้
แค่บัตรอะไรนะที่ผ่านเข้ามาเรียบร้อย
ได้แล้วค่ะบัตรประชาชน
เออ ดูแล้วไม่น่าจะสภาพ
แก
ตรงไหน
เป็น
ไม่ได้ออกแรง
เนาะเออแกบวมแล้วด้วยแกบวมด้วยอ่ะ น่าจะเกี่ยวกับใจแกแกบริจาค บริจาค ร่างกายเนาะ
เพ่เพ่มีที่ตรวจโควิด
ตรวจไปอ่ะ